จับตาดูให้ดีครับระหว่างคู่ของอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนที่มีโอกาสจะเปิดศึกสงครามกันแบบเต็มรูปแบบแล้วล่าสุดนี้ครับขยับเข้าใกล้สงครามเต็มรูปแบบไปอีกขั้นหนึ่งแล้วฮะด้วยความที่เมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ปรากฏว่ากลุ่มฮิซบุลเลาะห์ได้ทำการยิงจรวดหลายสิบลูกเข้าไปใส่ฐานทัพทหารแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของอิสราเอลเพื่อเป็นการแก้แค้นที่อิสราเอลโจมตีเข้ามาในพื้นที่ของเลบานอนแล้วก็ได้สังหารกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ไปสี่คนนะครับ แล้วทีนี้เองก็มีการแถลงจากทางด้านของฮิซบุลเลาะห์เขาระบุว่าในการตอบโต้การโจมตีของศัตรูที่เล็งเป้าหมายมาที่เมืองซึ่งมีชื่อว่านาบาติเยและหมู่บ้านโซมอร์พวกนักรบของเราได้ทิ้งระเบิดถล่มฐานทัพอากาศหลักแล้วก็ฐานป้องกันขีปนาวุธแห่งกองบัญชาการพื้นที่ทางเหนือของอิสราเอลด้วยจรวด คัตยูซาหลายสิบลูกทีนี้ในถ้อยแถลงของทางฮิซบุลเลาะห์ที่แยกต่างหากมีการระบุเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้มีนักรบของเขาสี่รายที่เสียชีวิตหนึ่งในนั้นเสียชีวิตในหมู่บ้านโซมอร์ทางเหนือของเลบานอนจากปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลพร้อมกับอ้างว่ายังได้เปิดปฏิบัติการโจมตีตอบโต้จุดอื่นๆอีกสองจุดใส่ทางทหารแล้วก็ที่มั่นทางการทหารของอิสราเอล แล้วส่วนหนึ่งเป็นการโจมตีด้วยโดรนนะครับ ทีนี้ด้านกองทัพอิสราเอลเองก็มีการออกถ้อยแถลงมาเหมือนกันเขาบอกว่าตรวจพบว่ามีการยิงข้ามชายแดนจากเลบานอนเป็นจรวดมาสามสิบห้าลูกแล้วก็ยืนยันว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นเกือบทั้งหมดและไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ในถ้อยแถลงนี้ของกองทัพอิสราเอลบอกต่อนะครับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของพวกเขาสามารถกำจัดหน่วยปฏิบัติการของฮิซบุลเลาะห์สามคนหนึ่งในนั้นอยู่ในพื้นที่โซมอร์แล้วก็อีกสองคนถูกปลิดชีพทางใต้ของประเทศครับ กองทัพอิสราเอลบอกต่อว่าพบโดรนสองลำบินข้ามชายแดนมาจากเลบานอนก่อนจะตกลงบริเวณทางเหนือของอิสราเอลแต่ไม่มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ทีนี้ครับทางสำนักข่าว National News Agency สื่อมวลชนแห่งรัฐของเลบานอนก็รายงานว่าอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีในหลายพื้นที่ทางใต้ของเลบานอนเมื่อวานนี้หลังจากการโจมตีหนึ่งวันก่อนหน้านี้ในนาบาติเยที่พุ่งเป้าไปโดนอาคารสองชั้นแห่งหนึ่งแล้วมีคนได้รับบาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คน ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยแอฟกาแลนครับให้สัมภาษณ์เอาไว้ระหว่างเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าอิสราเอลไม่ต้องการทำสงครามในเลบานอนแต่จะส่งเพื่อนบ้านแห่งนี้กลับไปสู่ยุคหินหากว่าการทูตล้มเหลวนั่นก็เป็นการยืนยันได้ว่าอิสราเอลจะเริ่มต้นจากการเจรจาก่อนแต่ถ้าเกิดเจรจาไม่สำเร็จอันนี้เนี่ยแหละครับ ท่ามกลางความพยายามทางการทูตของชาติตะวันตกเหมือนกันที่อยากจะลดอุณหภูมิความตึงเครียดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีบอกเอาไว้นะครับช่วงที่เดินทางไปเยือนกรุงเบรุตเมื่อวันอังคารครับเตือนว่าการคำนวณที่ผิดพลาดอาจจะจุดชนวนสงครามเต็มรูปแบบพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะคู่ขัดแย้งทั้งกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ทั้งอิสราเอลอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุดเลยนะครับ รวมถึงเลขาธิการของสหประชาชาติก็เตือนเหมือนกันว่าถ้าเกิดมีการเปิดศึกสงครามแบบเต็มรูปแบบขึ้นจริงๆอาจจะไปซ้ำรอยให้เป็นฉนวนกาซาแห่งที่สองในเลบานอนก็ได้ครับ จับตาดูให้ดีคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆสุดสัปดาห์จะเป็นอย่างไร